กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับได้กันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความคิดเห็นของชาว K-POP กันแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง LISA LALISA Special Stage นะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยแล้วกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ดูจบแล้ว stage นี้ดีอีกแล้วเปลี่ยนชุดด้วยชอบชุดแรกมากกว่าปากแดงอ่ะกรี๊ดสุด วาย จี ทำ stage ดีอีกแล้วถ่ายเองแล้วปังมากเล่นใหญ่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้จริงๆอันนี้คือปลอบใจที่ไม่ได้ขึ้นอินกิลี คือขึ้นรายการเพลงในเก่าแน่นอนว่าไม่ได้มุมกล้องแบบนี้เวียนหัวตลอดบิงมีอะไรได้ดูเพิ่มอีกคลิป love เลย ความเห็นต่อไปนะครับผม ชอบลิซ่าเวลาเต้นจริงๆหันดู flow ไหลไปหมดมองแล้วสบายๆตาล็อกท่าปักปักดีไปหมดชุดสวยฉากดีงาม ความเห็นต่อไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าช่วงที่ผ่านมา วาย จี เปลี่ยนแปลงอะไรไปแค่ไหนแต่เหมือนงานโซโล่ลิซ่าครั้งนี้เหมือนงานทุกอย่างมัน up level ขึ้นไปอีกมาตรฐานหนึ่งขึ้นมาเลยแทบทุกอย่างโดยเฉพาะงานภาพและเสียงส่วนการแสดงไม่มีอะไรให้ตำหนิเพราะ professionalist อย่างน้องถ้าได้ร่วมงานกับทีมงานที่มาตรฐานสูงก็จะออกมาสูงตามทุกครั้งจนไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหนเหมือนกัน ความเห็นต่อไปนะครับผม วาย จี รอบนี้มีการวางแผนการลบใหม่รู้สึกไม่เหมือนที่ผ่านมาไม่รู้ปรับให้เข้ากับน้องหรือ วาย จี เริ่มบรรลุแนวทางใหม่ก็ไม่ทราบผมรู้สึก วาย จี ดันน้องมากกว่าคนอื่นที่ผ่านมาซึ่งอันนี้ผมอาจจะรู้สึกไปเองมากในที่นี้ไม่ได้หมายถึงในแง่จำนวนแต่เป็นความรุนแรงของแต่ละครั้งผมไม่ถึงกับตามข้อมูลลึกมากนะส่วนใหญ่ก็เน้นฟังและดูผลงานศิลปินแต่เรื่อง วาย จี เป็นยังไงก็พอจะได้อ่านมาจากในนี้บ้าง ความเห็นต่อไปนะครับผม เพลงมันเหมาะกับการ perform มากจริงๆไม่ต้องใส่อะไรมาเยอะแต่ Attitude Energy Charisma ของลิซ่าเอาอยู่หมดเอาอยู่แบบเอาอยู่จริงๆมีชีคนเดียวก็คือสะกดสายตาและสมาธิให้อยู่ที่ชีคนเดียวได้สบายๆเลยแล้วแดนเซอร์ก็พลังไม่แพ้กันเลยนะถ้าทีมเต้นพลังน้อยเราว่าก็ก่อยแต่นี่เสริมลิซ่ามากทำให้ลิซ่าสะพรึงเข้าไปอีกลิซ่ามีความเป็น performer สูงมากนางมี energy เดียวกับบิสนี่เลยจริงๆถ้าจะให้อธิบายย่อยๆออกมาน่าจะยาวแต่สำหรับคนที่เป็นทั้งติ่งบิสนี่และลิซ่าแบบเรามันคือความคุ้นเคยเหมือนที่เคยเห็นในยุคที่อิทธิพลบิสนี่รุ่งเรืองพลังนี้เลยไว้นี้เลยจริงๆแต่ถ้าจะให้พูดคงจะบอกสั้นๆว่า She is killing it ไม่มีฉากไม่มีอะไรเยอะเลยนะ แค่ลิซ่าคนเดียวก็คือความเดอะต่างๆมาก ชีมีออร่า mega superstar อย่างแท้จริง ยังไม่เท่าพวกตัวแม่ๆตัวเป้งๆฝั่งตะวันตก แต่ก็ค่อยๆสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆ เป็นเสมือนดาวรุ่งของทางฝั่งนั้น แล้วเราว่าชีทำได้ดีมาก เอาจริงๆจากใจเพลงถูกจริตเราก็จริง แต่ไม่ทั้งหมด เราชอบท่อนแรปทั้งสองท่อน แต่ไม่เคยเลื่อนไปฟังก่อนนะ เพราะเพลงนี้มันต้องเริ่มบิวอารมณ์ตั้งแต่เริ่มแล้วจะเลิศมาก กับท่อนโชว์ความเกาหลีเกาใจ เพราะเสียงชีใสน่ารักมาก แต่ท่อนเปิดท่อนฮุกยังเฉยๆสำหรับเรา แต่พอได้ดู performance ถึงได้บอกว่าเพลงนี้ทำมาเพื่อการนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เพิ่มเสน่ห์เพิ่มความชอบให้กับเรามาก เชื่อว่าเป็นเพราะความทรงพลังของลิซ่านี่แหละ ที่ทำให้เพลงซึ่งมันใช่ ไม่ต้องเชื่อหรอกมันเป็นแบบนั้นลิซ่าทำให้เพลงมีพลังและมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อ perform มันออกมา ชีเลิศเลิศจริงๆ ไม่รู้จะชมยังไง แต่ดี มันแบบอัดแน่นอยู่ในใจ สัมผัสพลังที่ชีส่งออกมาในการ perform ทั้งสองครั้งได้เลย แบบเลยและครั้งต่อๆไป ชีก็จะไม่จมไม่หาย ไม่ตายละตินอีกเช่นเคยแน่นอน เพราะชีคือลิซ่านะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ